สวัสดีครับผมอมรทองเมืองหลวงช่างภาพข่าวเวลาประเทศไทยครับ ก็เห็นเลนส์เรียง4ตัวนี้ไหมครับ เป็นเลนส์ยอดฮิตของช่างภาพกีฬานะ ที่เป็นเลนส์เทเล ที่จะนิยมใช้กันผมก็จะมาอธิบายให้ฟังว่า เราควรจะใช้ตัวไหนที่เหมาะกับกีฬาไหนบ้างแล้วก็เรื่องของงบประมาณด้วยเพราะฉะนั้นเอามาแชร์ให้เป็น ข้อคิดแล้วก็เป็นตัว ชั่งน้ำหนักเอาว่าเราสนใจตัวไหนดีอันไหนที่เหมาะกับเรา ก็เริ่มตั้งแต่ 70-200 นะครับ 2.8 ตลอดช่วงเลยนะแล้วก็จะเป็น 100 400 เป็น F ไหล แล้วก็จะเป็น 300 2.8 ตลอดช่วงแล้วก็จะเป็น 400 2.8 เพราะฉะนั้นเลนส์4ตัวนี้ผมมองว่ามันเป็นเลนส์ที่ ฮอตฮิตนะในกลุ่มของช่างภาพกีฬาซึ่งผมเองถ่ายข่าวก็ได้ลองมาหมดทุกตัวแล้วแต่ในส่วนตัวผมจะชอบเลนส์ที่เป็น fix แต่ว่าอยากจะบอกว่า 70-200 เนี่ยผมว่ามันเหมาะกับการเริ่มต้นครับ แต่ว่าก็อาจจะต้องแบบมีงบประมาณนิดนึงสำหรับการเริ่มต้นคือ 70-200 นี่ตัวนึงน่าจะประมาณ 8-9 หมื่น 8-9 หมื่นแต่ข้อดีของมันคือคมกริบครับถ่าย portrait ได้ถ่ายแบบถ่ายงานยืดหยุ่นได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์งานข่าวงานอะไรก็แล้วแต่หรือว่างานกีฬา 70-200 เนี่ยเหมาะมากถามว่า 70-200 เนี่ยเราใช้กับกีฬาอะไรใช่ไหมครับ ผมว่าเราถ่ายแบดมินตันได้เราถ่ายกีฬาที่อยู่ใน ระยะไม่ไกลมากอย่าง 70-200 ในเรื่องของฟุตซอล ได้ ในเรื่องของฟุตบอล หญ้าเทียมบอลเดินสายหน้ากรอบประตูเนี่ยได้แล้วก็11คนก็ได้นะ11คนเนี่ยผมจะใช้ 70-200 เนี่ยในเป็นตัว body ที่2เพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ ถ่ายเก็บภาพสำคัญคือภาพยิงประตูที่จะเห็นทั้งผู้รักษาประตูแล้วก็กรอบประตูด้วยครับคือจะเห็นอิริยาบถหมดเลยแล้วก็รวมถึง location สนามด้วยเป็นบรรยากาศรอบๆแล้วก็เวลานักกีฬาวิ่งหากล้องเราจะได้เต็มตัวประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเลนส์ 70-200 ผมว่ามันเป็นแนะนำที่ อยากให้ทุกคนได้ลองเอามาลองใช้ดูแล้วก็ลองใช้ติดตัวแล้วก็จะติดใจเพราะมันถ่ายได้หลายงานยืดหยุ่นมาก กีฬาก็ได้เยอะนะ เป็นเลนส์พื้นฐานแต่ว่า ในช่วงสั้นๆมันโอเคมากถ้าเกิดเราอยากจะได้ช่วงครึ่งสนามไปตัวนี้ยังไม่ถึงครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับงานด้วยครับว่าเราเอา 70-200 มาใช้งานอะไรซึ่งในงานกีฬาผมว่าในระยะที่จุดถ่ายไม่ได้ไกลมาก 70-200 ผมว่ามันตอบโจทย์ละ ซึ่งราคามันเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ 90,000 ต้นๆ 90,000 90,990 ประมาณนั้นครับอาจจะมีลดหลั่นกันบ้างก็ลองเช็คดูแล้วก็น้ำหนักมันเนี่ยจะประมาณ กิโลเศษๆเองนะ 1,045 กรัมผมว่ามันโอเค คนที่ไม่ชินอาจจะหนักนิดนึงแต่ว่าพอใช้บ่อยๆสบายมากเลยครับอันนี้เป็นเลนส์ตัวแรกที่ผมมองว่า 70-200 เป็นเลนส์ที่ทุกคนต้องมีแล้วก็เป็นเลนส์ระยะยอดฮิตที่ใครๆก็ชอบบางคนสามารถเอามาดัดแปลงถ่ายได้หลายแบบนะครับประมาณนี้ครับ อ่ะคราวนี้มาเลนส์ตัวที่2เลนส์ตัวที่2เนี่ยเป็นเลนส์100-400นะ f ไหล 4.5 5.6 ก็มันเป็นระยะครอบคลุมมากครับ ถือว่าครอบคลุมยังไงในระยะช่วง100ถึง400คุณสามารถถ่ายได้เลยดึงเข้ามาดึงวัตถุเข้ามาได้เลยอยู่ระยะไกลก็สามารถถ่ายได้ แล้วก็น้ำหนักเลนส์ตัวนี้เนี่ยมันจะประมาณ1กิโล4ขีดประมาณนั้น1กิโล4ขีดซึ่งถามว่ายกกันเนี่ยหนักกว่านิดหน่อยนิดเดียวเองก็แทบจะไม่รู้เลยแต่ก็ ราคาถามว่าราคาเท่าไหร่ราคาตัวนี้น่าจะประมาณ 89,000 90,000 ประมาณนั้นครับเห็นไหมครับราคามันจะ ใกล้เคียงกันนะแต่ว่าระยะมันจะได้ไม่เท่ากัน เรามาบอกในเรื่องของสิ่งที่เป็น F ไหลครับสิ่งที่เป็น F ไหลเนี่ย มันคือค่า f stop ครับสมมุติว่า f 4.5 เนี่ยก็คือหมายถึงในระยะความกว้างที่สุดก็หมายถึงว่าในระยะช่วงเลนที่กว้างที่สุดครับอย่างตัวนี้นะครับช่วงเลนระยะที่100เนี่ย ช่วงระยะ100เนี่ยมันจะเป็น f 4.5 ครับพอเริ่มซูมไปเนี่ยมันก็จะไหลเป็น 5.6 จนถึง400จะไหลเป็น 5.6 ซึ่งมันจะเป็นช่วงที่กว้างที่สุดเพราะฉะนั้นอันนี้เราเรียกว่าเลนส์ F ไหล ถามว่าเลนส์ F ไหลมันใช้กับงานอะไรผมมองว่าจริงๆมันก็ใช้ได้หมดนะแต่ว่าถ้าเป็นพูดถึงกีฬาในเรื่องของสภาพแสงที่น้อยเนี่ยเราอาจจะต้องดัน ISO ขึ้นมาเพื่อชดเชย Speed Shutter ขึ้นมาให้จับวัตถุได้เร็วขึ้นอันนี้มันคือความแตกต่างระหว่างเลนส์ F ไหลกับเลนส์ fix ครับเพราะฉะนั้นตรงข้อนี้แหละมันเป็นสิ่งสำคัญที่มันทำให้เกิดความแตกต่างรวมถึง f 4.5 5.6 เนี่ยมันก็จะเป็นได้ depth ที่ต่างกันเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับงานเราใช้งานอะไร แต่ผมมองว่าเลนส์100-400เนี่ยมันตอบโจทย์ในทุกโอกาสเหมือนกันในทุกกีฬาแล้วก็ในท่องเที่ยวก็ได้นะผมว่า landscape ยังถ่ายได้เลย แล้วก็ในเรื่องของมันเบาเพราะว่าคุณจะได้เลนส์แค่ตัวนี้100-400คุมระยะ400โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวใหญ่400หรือ300เลยเห็นไหมครับพกพาได้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณถ่ายกีฬาในสภาพแสงที่ ไม่ได้มืดมากผมว่าตัวนี้ใช้ได้ดีแน่นอน ซึ่งมันมีผลครับ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้งานกีฬาในประเภทไหนบ้างเท่านั้นเองส่วนผมเองผมไม่ค่อยได้ใช้เลนส์ ช่วง F ไหลแล้วก็ช่วงซูมที่มันจะเป็นแบบซูมชักเข้าออกครับเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผม ไม่ค่อยถนัดพูดตรงว่าเราไม่ค่อยถนัดแบบพอเราซูมใช่ไหมครับ ซูมมาที่400ใช่ไหมครับมันก็จะยืดออกมา พอช่วงที่มันยืดออกมาคือ balance ผมจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ซึ่งมัน แล้วแต่คนถนัดนะแต่ว่าผมไม่ค่อยถนัดแต่เคยใช้มาแล้วเลนส์ F ไหลอะไรเงี้ยแล้วก็ในเรื่องของการกินแสงอย่างที่บอกว่ามันจะมีความแตกต่างกันตรงนั้นครับ ประมาณนี้ก็ลองตัดสินใจดูครับ100-400ถ่ายสัตว์ป่าถ่ายนกถ่ายอะไรก็ได้นะถ่ายกีฬาก็ได้ในสภาพแสง ช่วงกลางวันช่วงไม่มืดมากผมว่าเลนส์ตัวนี้ระยะคุณได้แน่นอน ลองดูครับ มาเลขตัวนะครับเลขตัวหนึ่งจะเป็น300 2.8 ที่อยากจะบอกว่าเบาแบบโอเวอร์มากผมไม่ได้จับเลนส์300 2.8 มานานมากแล้วพอมาจับไปทีถึงก็ตกใจว่า โหนี่เลนส์300 2.8 ที่มันเบาขนาดนี้เลยครับ ซึ่งน้ำหนักมันเนี่ยประมาณไม่ถึงโลครึ่งครับ 1,470 กรัมเขาว่าแบบนั้นนะแต่ว่าเวลายกกัน2ตัวกับ100 400เนี่ยผมรู้สึกว่า100 400จะหนักกว่าด้วยเพราะฉะนั้น เลนส์300 2.8 ตัวนี้นี่เบาแล้วก็คมแล้วก็กริบมากบอกเลยว่าเป็นระยะที่ มันยืดหยุ่นแล้วก็ใช้ง่ายครับพอไม่ต้องใช้ขาตั้งพกพาสะดวกแล้วก็พอเป็น300 2.8 ตลอดช่วงเนี่ยคมกริบครับ บอกได้เลยว่าคมกริบ300 2.8 เนี่ยมันใช้กับงานอะไรได้บ้างผมว่ามันได้ทุกกีฬาเลย ได้ทุกกีฬาเลยผมเคยเอาเลนส์ระยะ300ไปถ่ายกีฬาซีเกมมาเมื่อปี 2015 ที่สิงคโปร์ มันครอบคลุมได้เลยครับแล้วเราก็ใช้โดยการ crop เอาแต่ว่าในรูปจังหวะสำคัญหน้าประตูจังหวะสำคัญที่กรอบเขตโทษลูกยิงประตูเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันใช้งานง่ายมากเพราะว่าพอเป็น300เราจะเห็น เฟรมภาพที่มันกว้างกว่าใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเราจะมา crop เล่นโดยเก็บที่ทั้งคนยิงทั้งลูกฟุตบอลทั้งผู้รักษาประตูเนี่ย มันไม่ยากเลย มันสวย ซึ่ง300 2.8ผมว่ามันตอบโจทย์แล้วก็ใช้ได้ทุกกีฬา ทุกกีฬาที่ว่าเนี่ยก็คือในระยะ indoor หรือ outdoor ที่มันไม่ไกลมากเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้กล้องอะไรด้วยถ้ากล้องที่คุณใช้ ไอตัวจำนวนพิกเซลมันอาจจะเยอะคุณอาจจะใช้ crop เยอะก็ได้ผมว่ามันได้หมดแต่ตัวนี้ใช้ง่ายแล้วก็เบา ราคาก็อยู่ประมาณ 220,000 กว่าๆประมาณนี้ แล้วก็ผมเพิ่งมาลองใช้ในการถ่าย figure skate จากการแข่งขันที่ผ่านมาบอกเลยว่าเข้ามือจริงแล้วก็คม ใช้ดีมากยืดหยุ่นดีมากเลย300 2.8 ตัวนี้เป็นตัวแนะนำ สำหรับคนที่มีงบประมาณ 200,000 ขึ้นไปตัวนี้ได้เลย อ่ะมาตัวสุดท้ายอันนี้เป็นเลนส์ตัวโปรดของผม เลนส์ตัวโปรดผมจะเป็นเลนส์400 2.8 เป็นเลนส์ระยะถ่ายกีฬาที่ ผมเองจะ ชอบใช้มากแล้วก็ใช้ทุกกีฬา ทุกกีฬาเนี่ยหมายถึงแบบในระยะที่เรามีพื้นที่นะ ระยะที่มีพื้นที่ ไม่ใช่ว่าเอา400ไปถ่ายมวย ตรงใต้เวทีนั้นมันก็ไม่ได้นะครับมันก็ต้องออกมาเป็นอัศจรรย์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับกีฬาและก็ความเหมาะสมด้วยผมเป็นคนชอบใช้เลนส์ fix ด้วยแหละเพราะว่าเลนส์ fix มันเป็นเรื่องของมิติภาพแล้วก็เป็นเรื่องของ การคาดเดาของเราที่เราแบบชอบเวลา นักกีฬาเข้ามาใกล้ๆเราก็ถ่ายยัดมันแบบนั้นเลยครับ คือเราชอบอะไรแบบนี้มากกว่าในความเป็นกีฬาเราจะเห็นกล้ามเนื้อสีสัน เม็ดเหงื่อทุกอย่างมันชัดเจนมากเพราะฉะนั้นเลนส์400 2.8 ก็เลยเป็นเลนส์ที่ผมชอบถ่ายรถแข่งก็ได้นะแต่ก็ต้องดูโค้งนิดนึงว่าโค้งไหนที่มันจะ ไม่ไกลจนเกินไป ว่ายน้ำก็ถ่ายได้ถ่ายได้เกือบทุกกีฬาซึ่งเราชอบมากในกีฬาที่มันใกล้มากก็ลองดูครับว่าเราใช้งานกับอะไรมันขึ้นอยู่กับเราใช้งานนะครับการถ่ายกีฬาว่าเราจะเอาเลนส์ตัวนี้ไปใช้กับงานกีฬาเนี้ยเพื่อที่เราอยากจะได้รูปแบบไหน เพราะฉะนั้นมันเป็นแบบนี้มากกว่าแต่ในความยืดหยุ่นของ400พูดตรงว่าความยืดหยุ่นของ400มันไม่เหมือนกับเลนส์100 400อยู่แล้วเห็นไหมครับเพราะว่ามันช่วงเดียว เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับเราว่า เราอยากจะอัปเกรดหรือว่าอยากจะใช้งานในกีฬาประเภทไหนแล้วก็อยากได้รูปแบบไหนแต่400 2.8 ก็ มีความไม่เหมาะกับ บอล7คนใช่ไหมครับหรือว่าบอลเดินสายในสนามหญ้าเทียมเนี้ย400 2.8 ก็จะหน้ากรอบเขตโทษจะไม่ได้ซึ่งให้ลองนึกภาพนะถ้าเราเอา400 2.8 ไปถ่ายบอลเด็กๆนะครับ บอลเด็กๆบอล7คนอะไรประมาณนี้เราก็จะได้ถ่ายประมาณครึ่งสนามไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าเราเลนเนี่ยไปเก็บอะไร เห็นไหมครับว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนด้วยว่า เอาไปตอบโจทย์กับอะไรส่วนผมเวลาไปถ่ายก็จะใช้2ตัวเลย70 200กับ400 2งานอยู่ ตัวนี้นี่ก็ประมาณ 400,000 อัพนะ 400,000 กลางๆ ก็เป็นเลนส์ที่ผมชอบมากแต่ว่า figure sketch ล่าสุดผมไม่ได้เอาตัวนี้ไปถ่ายเพราะว่ามันแน่นเกินไปเห็นไหมครับ พอจังหวะที่นักกีฬาเล่นท่ามีต้องเก็บเต็มตัวอย่างเงี้ยมันก็จะแน่นเกินไปเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่ว่าเราเอาไปถ่ายงานกีฬาอะไรด้วยซึ่งถ้าถ่ายให้รายการเราต้องเก็บเต็มตัวส่วนใหญ่ใช่ไหมแต่ถ้าถ่ายข่าวเราจะถ่ายยังไงก็ได้อันนั้นก็อิสระเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมย้ำตลอดเวลาว่าขึ้นอยู่กับเราเอาเลนส์ไปใช้งานอะไรแล้วก็ประเภทไหนแล้วก็ตอบโจทย์อะไรกับเราหรือกับลูกค้าหรือเปล่าก็เลยให้ดูครับเลนส์400แต่เป็นเลนส์ตัวโปรดผมเลยนะชอบมากอีกตัวนึงเป็นเลนส์600 f4 อันนั้นผมก็ชอบนะแต่ว่าผมเป็นคนชอบความใสความคมของ 2.8 400 2.8 มันขึ้นอยู่กับ ความชอบส่วนตัวแล้วกันแต่ การถ่าย กีฬาอะไรแล้วแต่ถ้าเราใช้เลนส์ให้เหมาะสมอันดับแรกนะครับดูงบประมาณก่อนนะเราใช้ งบประมาณเท่าไหร่แล้วก็ดูเนื้องานที่ทำก่อนนะครับว่าเนื้องานที่เราถ่ายโดยส่วนใหญ่เป็นช่วงกลางวันหรือช่วงกลางคืนหรือว่าเป็นช่วงไหนบ้างแล้วก็ ภาพที่เราถ่ายออกมาเราอยากได้รูปแบบไหนบ้างเพราะฉะนั้นเลนส์ทุกตัวมันจะมีมิติความแตกต่างแล้วก็ความเหมาะสมในการใช้งานของมันอยู่ครับ ก็ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการถ่ายภาพกีฬาก็มาพูดคุยหรือว่าถามก็ได้นะอะไรที่ตอบได้ก็จะพยายามตอบให้อะไรที่ตอบไม่ได้ก็ขออภัยด้วยแล้วก็ใครมีอะไรที่มาแนะนำหรือว่ามีเทคนิคดีๆ ที่จะมาบอกผมก็มาบอกกันได้นะครับเราจะได้พัฒนาการถ่ายภาพกีฬาไปร่วมกันครับวันนี้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ